เรามาดูความพร้อมของไดกินแชมเปี้ยนส์คัพดีกว่านะครับ
อืม
เขามีภาพย้อนรอย 2015 เฮ้ย
อืม
ตอนนั้น 2015 เนี่ยเป็นถ้วยพระราชทานประเภทกนะพี่เบิ้ลนะ
ยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่
เรา ไม่นับ คือสถิติเนี่ยเราไม่นับรวมนะ คือผมก็เห็นควรว่าพอมันเปลี่ยนมาเป็น Thailand Champions Cup เนี่ยมันโอเคบริบทมันเหมือนกัน
ไม่ควรนับรวม อืม
แต่ว่าถ้านับสถิติเนี่ยมันต้องแยกกัน แต่นี่คืออยากให้ดูเพราะว่ามันเป็นปีที่แชมป์ชนแชมป์คือฤดูกาลก่อน ก็คือ 2014 เนี่ยบุรีรัมย์เป็นแชมป์ลีก
ครับ
แล้วก็ BG ก็เป็นแชมป์
อืม
FA Cup ก็มาเจอตรงนี้ พี่เบิ้ลจำเหตุการณ์ได้ไหมแมตช์นี้จะไปดูเนี่ยจะจำไม่ได้แล้วมันนานมาก
ใช่ ครับ ผมจำเหมือนจำไม่ได้แต่ว่าพอมาดูไฮไลท์เนี่ยมันเริ่มจำได้ตูเต้ได้ดูไหม
เดียโก้
อือฮึ
เดียวโก้ยิง
2015จำได้ไหม
นี่ผมได้ข้อมูลมาว่านัดนี้เป็นนัดที่ diogo luis santo เนี่ยยิงประตูแรก
ดิโอโก้เหรอ
คือยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคของกองหน้าของบุรีรัมย์ก็คือมาเชน่ากับดิโอโก้
ยิงประตูแรก
ยุคนั้น
อืม
ใช่
ใช่ไหมส่วนของ BG เนี่ยก็คือคิงเลอันโดดิโอลิเวล่าซึ่งมาจากท่าเรือ
ครับ
อืม
นะยุคพี่เบนซ์อะไรยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยอ่ะตอนนั้นน่ะนะครับเสื้อตัว
ตอนนั้นใช่ใช่ ครับ
อืม
นี้สวยผมไม่น่าให้คนอื่นไปเลยผมบอกเลยเสื้อ BG ตัวนี้ผมชอบอยู่ ให้ใครไปก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็กองหลังกับแมตต์สมิธยังอยู่ชาตรีสิวทะเลยังหนุ่มยังแน่น
นี่แมตต์สมิธเนี่ยแมตต์สมิธ อืม
ใช
ใช่เพลย์เมเกอร์ก็ใครดาโก้ทาเชสกี้อืม
่ ก็ตอนนั้น ครับคือตอนนั้นเนี่ยฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกเนี่ยมันบูมมากมันเป็นถ้วยก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเนี่ยเพราะฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์คือนอกจากถ้วยพระราชทานแล้วเนี่ยเล่นที่สนามศุภชลาศัยด้วยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยดูบรรยากาศแฟนบอลสองฝั่งการจัดการอะไรมันดูดีไปหมดอ่ะนะครับมันเป็นเกมที่แชมป์ชนแชมป์ด้วยอ่ะและเกมวันนั้นก็เล่นกันสนุกโอกาสมีพอๆกันเลยนะ
อืม ครับ
เนี่ยบุรีรัมย์เองก็มีโอกาสเยอะธีรทรก็อยู่เนี่ยดูดิโอโก้
อืม
นะครับ อันตรายทุกฝีก้าวเลยตอนนั้น
เพราะเอาจริงๆแล้วช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนๆเขาเรียกว่าแฟนๆของบุรีรัมย์ก็ค่อนข้างแบบเป็นภาพจำ
มีนรบดินทร์
ของสไตล์การเล่นในยุคนั้นนะมาเชน่าดิโอโก้
ครับ ครับ
ยังมีธีรทรอยู่
ใช่
ซึ่งแล้วผมว่าข้อหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยของการได้กลับมาเจอกันมันคือ วันนี้ผ่านไป 2015 นี่ 7 ปีดิโอโก้
อ่า
ครับ
ก็ยังคงอยู่แล้วก็สลับฟากกัน แล้วก็ในสนามก็ยังคงมีเทีย
นี่คือลูกยิงของดิโอโก้ ครับ
ใช่ครับ เป็นลูกแรกในสีเสื้อนะครับเป็นลูกแรกในสีเสื้อ
คนเปิดก็คือมาเชน่านะ
แล้วก็
คนเปิดก็คือมาเชน่า
อืม
อันนี้คือลูกแรกของดิโอโก้เลยใช่ไหม ลูกแรกของดิโอโก้กับบุรีรัมย์เลยใช่ไหมตูเต้
ครับผม
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้น
ลูกแรกของใช่ครับ
ตำนาน
เพราะเขาเพิ่งมาไงฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เขามา
ก็คือเป็นปีที่เขาเปิดตัวกับบุรีรัมย์แล้วก็ยิงลูกแรกเลย
ครับ
แล้วก็ได้5แชมป์ไงฤดูกาลเนี้ย2015
ครับ
ยังแชมป์ไร้พ่ายไง
แล้วก็ เกมนี้ก็มีดราม่าครับแต่ยุคนั้นยังไม่มี VAR มีจังหวะแฮนด์บอล
ครับ ผู้ตัดสินก็คือคนดังในยุคนั้นคุณอลงกรณ์ฝีมือช่าง
<chuckles>
นะฮะ
เออ
ยุคนั้นนี่ต้องบอกเลยว่าสองพี่น้องนี่โอ้โหเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะครับ
ครับ
BG ก็โค้ชจุนเนาะอนุรักษ์ศรีเกิดว่าโค้ชจุนทำได้แชมป์ FA ครับ ใช่ไหม
อืม
จังหวะนี้ฮะเป็นประเด็นนะฮะบอลไปโดนแขน นะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยวันนั้นเนี่ยไม่มี VAR ในยุคนั้น7ปีที่แล้วนะฮะ ก็บอกไม่โดนฮะไม่โดน โดนไหม
โอ้นี่ผมจำไม่ได้แล้วเนี่ยอ๋อ
ไม่โดนฮะไม่
โอ้โ
นี่
โดน
ห
ไม่โดนหัวฮะโดนแขนนะ
กลางนะ <chuckles> โห
ถ้ายุคนี้มี VAR ลูกนี้ว่าไงครับเจตูเต้หลังจากไปอบรมผู้บรรยายมาแล้วอ่ะ
โอ้ย อันนี้
คุณเจ
ก็เคย
ชัดเจน
อธิบายหน่อย
ไม่ให้นะครับ ลูกเนี้ยแฮนด์บอลอะ
ฮะ
ก็มีไม่ให้เหมือนกันนะบางทีอะเราไม่ต้องพูดกันเยอะหรอกใช่ไหม
เอา เราคือถ้าย้อนกลับมาดูเนี่ยถ้าเราวิพากษ์ ตามหลักเนี่ย แขนไม่อยู่ในลักษณะธรรมชาติอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
อืม
แต่มันเก่าแล้วอย่าไปอันนี้เลยแต่เอาจริงๆมี
แต่ว่าณ
VAR ผม
อ่า
ว่าจุดโทษ
ตอนนั้นน่ะกฎมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรไอ้ลูกนี้ยังไงก็ต้องให้แต่ว่าที่เราพูดกันเนี่ยนะครับ
ใช่
อย่าไปโทษทีมอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าบางทีผู้ตัดสินน่ะคือถ้าคุณนิ่งพออ่ะ มันจะแล้วทำไปตามหน้าที่อ่ะผมว่าสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะไปตกที่คุณภาพของผู้ตัดสินคนนั้นแหละมันคุณจะให้หรือไม่ให้แล้วบางทีมัน
อืม
อืม
กลายว่าแฟนฟุตบอลก็มามองว่าเฮ้ยโอ้โหทีมนู้นทีมนี้มีประเด็นอะไรเงี้ยมันกลายว่ามันเสียสโมสรเขาใช่ป่ะ
ครับ
เขาก็เตรียมเขาก็สู้กันเต็มที่
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยก็ การมี VAR มันก็ช่วยได้เยอะแหละ
ครับเอาง่ายๆว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสนามความผิดพลาดมันมีนะเพียงแต่ว่าพอย้อนกลับมาพูดถึงแล้วเนี่ย
อืม
ในส่วนของแฟน BG เองก็อาจจะรู้สึกเสียดายกับลูกนี้นิดนึงแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่าวันนั้นบุรีรัมย์ก็เป็นแชมป์นะครับทุกคนก็จดจำการเป็นแชมป์ของบุรีรัมย์นะครับก็เป็นเกมเดียวที่เคยเจอ
อืม
อืม
กันสำหรับฟุตบอลที่เขาเรียกว่าก่อนเปิดฤดูกาลใช่ไหมเป็นการเจอกันครั้งเดียวตอนสมัยที่ยังเป็นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานประเภทกนะครับเมื่อ7ปีที่แล้วซึ่งบุรีรัมย์ชนะไป
ใช่ครับ ใช่
1-0 คนยิงประตูชัยให้กับบุรีรัมย์ในวันนั้นตอนนี้ข้ามฟากมาอยู่กับ BG แล้ว มันก็เป็นสตอรี่ดีเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอกันอีก
ผมกำลังคิดนะถ้ามันไปถึงนิยายนะว่า7 ปีผ่านไปกลับมาเจอกันดิโอโก้ยิง
อา
ประตูเดียวเกิดขึ้น แล้วมีเหตุการณ์คล้ายๆกันนี่โอ้โหคลาสสิกเหมือนกันนะพี่เบิ้ลนะ
ใช่ใช่ใช่ตูเต้อยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะครับ
โอ้โฮ นะ
อันนี้ผมคาดคะเนเฉยๆครับอยากเป็นอันนี้อยากให้เกมสนุกครับผมอยากให้เกมออกมาครบรสชาติดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า
เอางี้